ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง ความสำคัญของขอบรองเท้านะครับ เวลาโรงงานผลิตมาเนี่ยขอบเขาจะทำมาแน่นกว่าทุกจุดนะครับ ถ้าใช้งานแล้วมีอาการขอบเปิดอย่างนี้นะครับให้รีบ ทำการติดกาวโดยด่วนนะครับ ไม่งั้นมันจะลามพาจุดอื่นหลุดไปด้วยนะครับ กรณีที่เกิดจากการใช้งานนะครับ ไม่ใช่เก็บไว้แล้วกาวเสื่อมนะครับ วิธีใช้กาวก็ ใช้กระดาษทรายนะครับ ขูดเปิดผิววัสดุนะครับ แล้วก็ลงกาว ทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ใช้ความร้อนเป่านะครับ ไดร์เป่าผมก็เป่าได้นะครับ หรือไฟแช็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มีความร้อน แค่ระวังอย่าให้รองเท้าไหม้โดนรองเท้าไหม้นะครับ เสร็จแล้วก็เป่าลมร้อนเสร็จแล้วก็กดอย่างนี้เลยครับ ใช้มือดันๆนะครับ หรือมีตัวรีดหรือมีอะไรแข็งๆนะครับ กดช่วยกด ให้วัสดุมันติดกันนะครับ หลังจากที่ทิ้งไว้กาวแห้ง 30 นาทีนะครับ กดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ 1 วันนะครับ ถึงใช้งานนี่ครับเพิ่งเสร็จ กาวจะเป็นใสๆนะครับ ไม่มีคราบเหลืองนะครับ ไม่ตกตะกอนเป็นสีเหลืองนะครับ กันน้ำได้นะครับ กาวก็มีขายนะครับ ร้านค้าหน้าโปรไฟล์นะครับ มีหลายขนาดให้เลือกซื้อนะครับ ก็กดซื้อตามขนาดที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับ ครับผมมีทั้งน้ำยากัด ยางด้วยนะครับ ผมหากใครหลุดเยอะๆก็แนะนำให้ซื้อน้ำยากัดยางไปด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้กาวติดแน่นขึ้นอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใช้บริการครับผม ที่อุดหนุนร้านค้านะครับ สวัสดีครับ